ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ หลายๆองค์กร เขาองค์กรก็ใหญ่กว่าเราเขายุบ เรายังสมัครพนักงานอยู่ เชื่อแน่ว่าอีกไม่เกินห้าปี เราต้องมีสมาชิกที่เป็นเพื่อนร่วมงานในการขายเนี่ย น่าจะหนึ่งล้านคน สามสิบปีที่แล้วเนี่ยเทคโนโลยียังไม่ยังไม่ถึงยังแทบจะต้องออกไปเจอด้วยกันไกลเกินไปก็ไปไม่ไหวสามสิบปีที่แล้วเนี่ย ยังมีแค่ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลเราคงจะไปเดินทางไปเชียงใหม่เหรอไปหาดใหญ่เหรอไปอุบลเหรอคงยากละปีหนึ่งปีหนึ่งมีเบี้ยแค่ไม่กี่สิบล้านอะแต่ปีหก หกสามเนี่ยเราตั้งเป้าหมายมีเบี้ย สี่พันสี่สิบ ล้านเขาองค์กรก็ใหญ่กว่าเราเขายุบ เรายังสมัครพนักงานอยู่ สมาชิกเราเนี่ยนะแต่เดือนแต่เดือนเนี่ย มีคนสมัครที่เป็นสมาชิกของศรีกรุงเดือนหนึ่งประมาณ แปดพัน คนตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ สามแสน รายเชื่อแน่ว่า อีกไม่เกินห้าปี เราต้องมีสมาชิกน่าจะหนึ่งล้านคนถ้าเรามีสมาชิกหนึ่งล้านคนขณะตอนนี้เรามีแค่ สามแสน คน เรามีเบี้ยนะ สี่พัน ล้าน ถ้าเป็นหนึ่งล้านคนน่ะ เราต้องมีเบี้ยเป็นหมื่นล้านแน่ในอนาคตต่อไป นั่นคือความเติบโตเรา ซึ่ง MGM ระบบที่สุดยอดขยายงานได้ง่ายขึ้นซึ่งตอนนี้เราก็มีทั้ง 724 ที่เป็นระบบออนไลน์กันเราก็ทำได้คุณจะอยู่ในส่วนไหนของโลกเชื่อแน่ว่าธุรกิจนี้ ไปจนกระทั่ง ไม่มีที่สิ้นสุด หรือเราเรียกว่าไร้ขีดจำกัดขอกล่าวขอบคุณนะฮะนะ คู่ค้าเราบริษัทประกัน ประกันวินาศภัยประกันชีวิตลูกค้าเราทั่วประเทศอีกประมาณเกือบล้านคน สมาชิกเราอีก สามแสน คน นะ เพื่อนร่วมงานที่เป็นสถานะเป็นพนักงานเรา อีกประมาณเกือบพันคนนะ ทั้งบริษัทในเครือด้วยนะ แล้วเราเชื่อแน่ว่านะ นะแต่ละปีแต่ละปี เราจะมีการเติบโตที่เห็นชัดเจนเลย ยกตัวอย่างปีที่แล้วเรามีเบี้ย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านทั้งปีเลย ปีนี้นะในวันนี้นะ ซึ่งจะเหลือเวลาอีกไม่ไม่ไม่กี่เดือน จะครบปีใหม่ สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ สี่พันสี่สิบ ล้านต้องได้แน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งไหนนะที่เรามีข้อดีสำหรับเราต่อไป ที่เรามีจุดอ่อนช่วยบอกเราด้วยเราพยายามจะไปแก้ไข เพื่อตรงจุดประสงค์ของพวกท่าน แล้วเราไปด้วยกันนะไปอย่างไร้ขีดจำกัดครับ ศรีกรุงครบรอบ สามสิบ ปี เติบโตไร้ขีดไปพร้อมกัน